สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ พบกับแอดมินช่องตัวเลขพารวยชาแนลค่ะ กับแนวทางฮานอยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ เรามาดูย้อนหลังของวันที่ สิบเอ็ด กันก่อนนะคะ แนวทางย้อนหลังวันที่ สิบเอ็ด นั้นแอดมินให้ ชุดเน้นคือ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม สี่ห้า นะคะ เข้าที่รอบปกติไปคือ หนึ่ง สาม สี่ เข้าบนไปนะคะสำหรับวันนี้เบิ้ลมานั้นทั้งสามฮานอยเลยเนาะเบิ้ลแรกนั้น เก้าเก้า นะคะ ปกตินั้น แปดแปด วี ไอ พี ยังมา สองสอง นะคะ ชุดการเข้าที่รอบ วี ไอ พี ค่ะคือ สี่หนึ่ง บนไปเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินก็แสดงความยินดีกับท่านที่ตามแนวทางอย่าลืมแบ่งเงินของท่านไปทำบุญกันด้วยนะจ๊ะ สำหรับสายรูดค่ะสายรูดแอดมินให้เด่น แปด กับ เก้า แล้วก็ เก้า กับ ศูนย์ เข้าที่ เก้า เก้า รอบพิเศษไป หนึ่ง นะคะ แล้วก็ สอง เก้า รอบพิเศษเหมือนกันนะ ส่วนปกติ วี พี นั้นไม่มานะคะ มารอบใดรอบหนึ่งแล้วควรหยุดนะคะ เรามาดูชุดเน้นชุดกัน ของแนวทางวันที่ สิบสอง นะคะ ชุดเน้นแอดมินให้ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะคะ นี่คือแนวทางชุดเน้น แล้วก็สำหรับ เอ่อท่านใดอยากสมัครลิงก์ที่แอดมินให้ก็ลองสมัครลิงก์ด้านล่างในคอมเมนต์ดูนะคะ เป็นลิงก์ที่แอดมินใช้เองค่ะ สมัครครั้งแรกรับโบนัสกันเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นคือ สมัครครั้งแรกรับ สามร้อย บาทกันเลยนะคะ เอาไว้จิ้มตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แอดมินก็ขอย้ำนะคะ แนวทางชุดเน้นชุดกันตัวเลขชุดเจาะสองตัวนั้นเข้ามาหลายวันติดๆแล้วนะคะ โปรดระมัดระวังในการนำตัวเลขไปใช้ด้วยนะจ๊ะ ชุดกันของเรามี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่งสี่ นะคะแอดมินไม่แน่ใจว่าจะมาเบิ้ลอีกไหม ถ้าท่านใดชอบเบิ้ลก็ติดไว้ด้วยนะคะ เพื่อ ความไม่เสียดายขนาดวันนี้ยังมาตั้งสามรอบเลยเนาะ เก้าเก้าแปดแปดสองสอง เป็นไปได้นะคะ แล้วก็สายรูดของเราค่ะ สายรูดช่องแรกคือเด่น เก้า กับ ศูนย์ นะคะ ช่องที่สองคือ สอง กับ หนึ่ง ก็จับชุด เอ่อ ชุดวิน สอง ตัวตัวเด่นรูดกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ